หน้าจอเครื่องพ่นหมอกของเรานะครับ จะมีทั้งหมด 6 ปุ่มด้วยกัน อันที่ 1 ก็คือเปิดปิดเครื่อง อันที่ 2 เป็นการปรับระดับความแรงของการพ่นหมอก อันที่ 3 เป็นการตั้งค่าความชื้นของเครื่อง ถ้าถึงความชื้นที่เราตั้งไว้เครื่องมันจะหยุดทำงานอัตโนมัติ อันที่ 4 เป็นการ ตั้งเวลาปิดอัตโนมัติ จะตั้งเริ่มที่ 1 2 3 4 เป็นชั่วโมงนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ พ่นประจุอิออนในการฆ่าเชื้อโรคเพิ่มเติม อันสุดท้ายเป็นการ ปรับแสงหน้าจอความสว่างของจอ LED เราเปิดเครื่อง ตอนนี้เราจะเห็น ข้างบนทางนี้ก็คือเป็นอุณหภูมิห้องณปัจจุบัน ทางขวามือจะเป็นค่าความชื้นของห้องณปัจจุบัน ส่วนด้านล่างที่เป็นขีดจะเป็นค่าความแรงของเครื่องพ่นหมอก เราจะกดปรับความแรงจะมี อันนี้คือค่าแรงสุดนะครับผม เราก็ปรับให้เบา จะมีทั้งหมด 5 ระดับ 1 2 3 4 5 โอเคครับ ต่อมาตัวนี้ ปรับค่าความชื้น ณ ตอนนี้ค่าความชื้นอยู่ที่ 67% ถ้าเราปรับ ตอนถ้าเป็นที่ 45% เครื่องจะหยุดทำงานอัตโนมัติ เพราะว่าค่าความชื้นมันถึงเกณฑ์แล้ว ส่วนตรงนี้เป็นการปรับตั้งเวลา จะมี 1 ชั่วโมง 2 อันนี้คือจะปิด เป็นการให้เครื่องมันปิดเองอัตโนมัติ ตั้งได้สูงสุด 12 ชั่วโมง ต่อมาอันนี้คือ การเปิดประจุเนี้ยเราจะต้อง เดี๋ยวสักครู่นะครับ ให้เครื่องมันทำความชื้นเครื่องมันกลับมาพ่นหมอกก่อน แล้วจากนั้นเรากดตรงนี้ จะเห็นตรงนี้นะครับ เป็นการบอกว่า มีการพ่นประจุอิออนเพิ่มขึ้นมา นี่นะครับ ส่วนอันนี้อันสุดท้ายก็คือ เป็นการดิมไฟหน้าจอเพื่อสำหรับเวลาเราเข้านอน อันนี้คือสว่างขึ้น อันนี้คือจะดิมให้ต่ำลง